อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผมนาย Areefeen เด็งพาเน วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ การศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือการศึกษาในยุคปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เนื่องด้วยที่ว่าเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีการเข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้น และคุณครูเนี่ยก็สามารถจัดการเรียนการสอนได้ง่ายขึ้น ผ่านสื่อต่างๆ เช่น การทำสื่อการเรียนการสอนผ่านทาง PowerPoint ผ่านทางเกม Kahoot Quiz หรืออื่นๆนะครับ และการศึกษาหาข้อมูลของเด็กนักเรียนเนี่ยก็ง่ายมากขึ้น เพียงแค่สัมผัสปลายนิ้วมือของเราเนี่ยก็สามารถหาข้อมูลมหาศาลได้ง่ายๆ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต และก็แล้วก็มีสมาร์ทโฟน iPad คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรืออื่นๆนะครับ แล้วถ้าหากถามว่า เอ๊ะ เทคโนโลยีมันก็เข้าถึงง่าย ข้อมูลต่างๆ มันก็เข้าถึงง่าย และนักเรียนจะมีคุณครูไว้ทำไม อ่า คราวนี้ผมจะมาตอบนะครับว่า ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมากเพียงใดก็ตาม คุณครูก็ยังเป็นคนที่สามารถทำให้นักเรียนเนี่ยสนใจทางด้านการเรียนการสอน คุณครูก็ยังเป็นคนที่บ่มเพาะนักเรียนให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีความรู้เป็นคนที่ดีได้ในสังคม ลองคิดดูนะครับว่าหากว่าไม่มีคุณครู เด็กนักเรียนเนี่ยหาข้อมูลเองผ่านทางสื่ออินเทอร์เน็ตเหล่านี้ แล้วถ้าหากว่า เรียนเรียนไปเรียนมาและไม่มีเขาเรียกว่าเกิดข้อสงสัยขึ้นมา ก็ไม่มีคุณครูที่จะคอยถาม ดังนั้นการที่เรามีคุณครูเนี่ยเมื่อเรามีข้อที่สงสัยหรือข้อที่คิดว่าเราไม่รู้ในจุดนี้เราสามารถถามคุณครูได้ และคุณครูก็สามารถหาคำตอบให้เราได้ และคุณครูนั้นก็สามารถบ่มเพาะนักเรียนให้เป็นคนที่ดีได้ในสังคม ดังนั้นคุณครูก็ยังเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้นักเรียนเนี่ยทำตามความฝันที่หวังไว้ และบ่มเพาะนักเรียนให้เป็นคนที่ดีได้ในสังคมครับ ขอบคุณครับ